This guy if they get the items to do so.
Yeah.
If they ever get an Atos on
I'm surprised they didn't go for it.
โดนหมุนหมายหมีฮะต่อยแรงครับ จะยิงรัวก็เจอกับต่อยแรงวางเบเบอร์เมสลงฮะ ฝั่งนั้นยับซอดีดมาโอ้ยอ่อนผมแล้วอ้าวเสียเหลี่ยมยับซอครับแบบนี้ฮะ ความนิ่งความคมเยี่ยมกว่าฮะ โดนซิลเคนไปแล้วโดนการบอกก็ซิลช็อตเดินมาทำว่าแมนไว้แต่ถอยออกได้เปล่าถอยไม่ได้ผมขบวนอื่นฮะ พาวแลนเปิดมาทอสย้ำต่อฮะ ดีดผ่านไปสกายลาร์กเรียบร้อยฮะ สิบช็อตมาแล้วทอสหมดดีลิทไป ต่อยอีกนั่นสปาร์ตันสโตมาเอกครับเรียบร้อยฮะ
Dire's bottom tower is under
เบอร์เบสตรงจังหวะนี้ฮะ ทางด้านนี้โดนเซเลตไปยับซอยับซอเอาแลนไปก่อนฮะไอ้มรอหยุดไว้ใส่ยับซอแล้วก็ตายครับ โดนโฮกใส่หน้า สกอร์เป็น4-2ครับเงินนำอยู่นิดหน่อยเหมือนเดิมครับซีเคทฮะด้านล่างนี่ก็จอทาวเวอร์กันไปครับมาทำว่าแมนนะ ตามสไตล์กระบูนมาเทอร์นะฮะ
tower is under attack.
เปิดอ้อมมาฮะสวนดาโดของฝ่ายมาทำว่าแมนจัดการสโตเมไปแล้วฮะ และนี่ไทนี่มาแล้วดูเอลไว้รอผม ทอสเอาอะไรครับผมปลดดีลีทไปครับผมได้ damage มาปลดล็อกมา damage แรกครับ10 damage ใส่ ยิงมาทีนี้ครับเรียบร้อยก็ใส่ เจอโพด้วยนั่นชาโดเรียมันเดินไม่ออกฮะ
Under attack.
ไปรอหยุดไว้ครับผมสกายลักเควียงควัน ทางด้านนีชาเข้ามาครับต่อแต่ก็ไม่พ้นอยู่ดีครับ
I'm dead.
ทิงเกอร์ลงมาก็ฉีดเรเซอร์ใส่ครับยับซอตาย เข้ามาจังหวะนี้ครับเอาร้านเปิดไปครับ บัฟแก้ไปก่อนไม่โดนเคิร์สคาวรับเจอร์วางลงต่อที่ใส่ครับ ลุยไปก่อนแต่มีติงเกอร์วาร์ปลงมาครับสแปมมิสไซเฮซิกกี้ครับผม แล้วก็วางต่อมิติกแฟร์ผมใส่รับทุกอย่างเลยฮะ ด้านบนนี้ครับผมตัวของฝั่งยับซอก็ตายผมเจอสกายลาครับคนนี้คนเดิมครับ ล็อกดาวน์ด้วยไพ่มอรอผมแล้วก็เก็บกันไปฮะ อีก1,000ครับผมจะได้บินครับบินมาสเตอร์ครับอ้าวอ้อมมาต่อฮะ เวฟฟอร์มพวกเขาใส่ครับผมไม่รอหยุดไว้ต่ออีกทีครับ มอร์ฟิงติดเคิร์สคาวแล้วไอบลาสปาพาดผ่านกันผม ทางด้านนี้ครับชาโดเรียผมจะยิงใส่แล้วปั๊ปปี้หรอไม่เข้าผมได้ถือไซเปิดไปแล้วดูเอลเอา damage เลยฮะ รับ เอาละทอดบทเข้าไปผมดีลีทย้ำต่ออีกทีหรือเปล่าไอ้กดชาโดเรียม ถอยก่อนครับโป๊กด้วยชาโดเรียมอีกที เจ้าลูกแมงมุมเข้าแต่เบรกมันค้ำไว้อยู่ครับผมรับเจอวางไว้ใส่คนเดิมอีกแล้วเจอเคิร์สคาวครับ แล้วก็มิติกแฟร์ผมไม่มีลูกแมงมุมเข้าไปช่วยหานะ เข้าไปแทนผมแล้วก็ใส่ครับละลายไปกันทีครับไซเลนต่อซีเคนครับ เข้าไปกันผมแล้วก็ปิดนั่นดาวิโลไปอย่างเลิกครับมุกเดิมครับมาทำว่าแมน วางลงต่อกัดใส่นั่นมอฟฟิงมอฟฟิงครับผมไวเอฟเข้าไปอ้าวโดนเลเซอร์ฉีดตายผมเจอเพียว damage ครับ ไปมารอหยุดไว้ต่อด้านล่างนี้ครับมาทำว่าแมน โดนปัดไหลผมแล้วโดนมิสไซย้ำต่ออีกทีผมแล้วนี้โฟกัสครับ กัดฟันครับผมไล่ตีย้ำต่ออีกทีครับปั๊ปปี้ก็ตายครับไอ้ปลาสกอร์ตายนั่นเอง อยู่ดีสกอร์ก็ไหลครับตอนนี้เป็น10-10ครับเงินเท่ากันอีกครั้ง ไปมารอหยุดไว้ผมเคลื่อนขวาย้ำลูกต่ออีกทีครับ อันหนักจัดเต็มที่ LC ครับผมละลายอีกแล้วฮะแต่ก็มีทอสเอานั้นผมไอ้บลัสปาแปะย้ำต่อด้านตัวของปาทแมนผมเข้ามาดีลีดังวิโลครับผมและนี่รับเจอร์วางลงครับไซเดนบูมาเทอร์เปิดมาผมดีเซดิเบิลฮังเกอร์ครับดีเซดิเบิลฮังเกอร์กับดูเลือดมาแต่ไม่ไหวผมตัวระเบิดไปนะฮะเจอด้านตัวของฝั่งติงเกอร์สแปมสกิลแบบไม่หยุดยั้งครับผมกดถึงด้านโอโกเซปเตอร์หลบไปก่อนครับนิชาครับ เอาแลนเปิดไปฮะแต่จะถอนหรือเปล่าก็ยับต่อฮะ บัตรไรวางแล้วครับผมแล้วก็เจอรับเจอไม่ไอ้ปิติกแฟร์ดักก่อนเลยแล้วกันครับ เวฟฟอร์มาไล่หาใครดีไอ้พลาสไปก็ไปใส่ครับผมใส่ตายครับตามติดยับซอไปนิชายืนแทงก็อยู่เจอเลเซอร์ชีดแล้วก็เทอร์ไลท์ดิสเบิลไปรีสแตทสู้ผมแต่ก็ปิงมาครับรีโหลดดิ้งครับเลเซอร์ยิงใส่ฮะแล้วลายไปครับนิชาครับ ด้านนี้ถอยมาครับผมกริมเมอร์หลบไปก่อนครับส่วนมาทำแมนครับ และโดโต้เบสโดต้าบอกแต่มีคนว้าบินมาคือติงเกิลคนดีคนเดิมฮะ ลื่นถลายไปผมจะทำการถล่ม tower ครับแต่ก็ไม่ทันนะ ตอนนี้สแปมเมกลงรัวๆส่วนวิชบอกก็ใส่กระดิมแล้วด้วยฮะ
Under attack.
เข้ามาจังหวะนี้ครับทุบยับไปโซเวตายครับรีโหลดนี่ครับผมยิงเลเซอร์ย้ำต่ออีกครั้งครับซื้อเกิดมาแบบสกายแรดเมด มาดูแมนที่ไทยกล่าวไว้ก่อนแล้วด้านบนนี้ครับผมโอ้โหนิชาก็มาช็อตกันนะผมเซอร์ไพรส์กันเลยใส่สกายลักแล้วจะดีดิวเอลมาแต่ก็ไม่ไหวครับผมเอา damage ไปให้ด้านโฟกัสโฟกัสใช้ BKB จังหวะนี้ครับผมเก็บไปครับอีกหนึ่งครับนั่นคือปั๊ปเป้นั่นเองเอารันเปิดมาดูเหมือนจะไม่ทันโยกลงไปได้ครับโฟกัส แล้วตอนนี้ทางฝั่งทีมซีเคครับเข้าโรชาครับ บัตรไรระเบิดมามาทำแมนโยกออกไปก่อนอีกครั้งฮะ และมีว้าบินลงมาติงเกอร์ก็สแปมใหม่กันเลยหรือเปล่าเว้ยซื้อเกิดมาก็บีดมาเตอร์นะครับมีอันติซะด้วยครับโรชาจะตายครับผมทอนเอารันเปิดไปยิงอัดเล่นโฟกัสตายผมจำใจต้องซื้อเกิดครับเพื่อเอาเอจีคอนเทส เลเซอร์ฉีดไปชิงกับผมปั๊มให้มาทำแมนปั๊มใจภูมิย้ำต่ออีกครั้งครับผมสปาร์ตันครับเปิดมาเรื่องของฝั่งเบสแลมแล้วตอนนี้เห็นหลังแวบๆนั่นคือด้านของบาซิเกอร์ ยังอยู่เลยหรือเปล่าเดินเข้าเดินออกในลุมโรชาจริงครับผม ด้านของติงเกอร์ก็สแปมมาแบบไม่อยู่ครับแล้วกลับไปเติมมาหน้าฮะ เข้ามาเอาโดนโรชานโบครับผมรู้จิกแฟร์ไปแต่กล้าเล่นจัดๆครับผมเพราะว่ามีด้าน LC คอยปั๊มให้ครับแล้วนี่คุยขวานมาปิดครับผมเกมด้านเอซีสปีดเข้าไปครับผมด้านของฝั่งสกายลาครับแล้วก็ถอยแยกย้ายกันไปครับผมเอาจนได้ครับตอนนี้ทีมเบลมครับแต่จ่าย buyback ไปถึง3ตัวกันเลยทีเดียวครับบัตซิเกอร์ปีนมาสเตอร์แล้วก็สกายแรดเมดฮะ ฟิสิกแปลลงมาจากนี้ครับเลเซอร์ฉีดผ่านไปฮะ ทางด้านนิชาผมเวฟฟอร์มถอยออกครับผมใส่ก็ละลายครับ ชาโดเรียมครับผมแล้วเจอเทอร์ไลท์มาครับไม่ติดที่ด้านโอของฝั่งรากครับ แบบเบิลเมส ดันเลนกลางกันต่อไปครับบีนมาสเตอร์ครับเนียน เลเซอร์ฉีดครับไล่กันต่อไปฮะ บัฟให้มาทำว่าแมนมาทำว่าแมนถอยได้ฮะ นะบีบไซเปิดมาแล้วดูเอลใส่เต็มครับผมเรียบร้อยฮะสกายลาร์กตายผมมีวอร์ดให้กล้าวตรงนี้ครับ
Dire's top tower is under attack.
โฉบมาไวกับสปาร์ตันครับ โดนชดกันแล้วดีชาผมล่วงไปอีกแล้วฮะ โดนรับเจอผมนิชานิ่งไว้ ก่อนนะ
Dire's top tower.
สยบ ตาตะล่อมมาผมจะเอาบ้านให้หมดครับเอาเมกาเคลียร์ไปเลยครับผมแล้วก็ช็อตกันไปดอกนี้ครับพันรอหยุดไว้ใส่ด้านของ LC ก่อนเลยครับผมตัวปั๊บตัวเสริมนะแต่ LC ซื้อเกิดได้ครับ มีนกซองอยู่หลังนี้ครับผมไม่มีดีเทคชั่นและบัตรซิกเกอร์เอาเข้ามาเฉยครับผม
Middle barracks are under attack.
เอาหน้ามาแนบเจอ 2 เวฟฟอร์มครับหมดหลังกันไปเรียบร้อยของวิกเกนซีครับ ขึ้นมาเนชาซุปโป่งไปยิงใส่ติงเกอร์ผม แล้วก็ต่อคำนวณผิดพลาดผมวิ่งถอยออกมา
Top
วิ่งถอยมาโดนไซเลนครับผมเรียบร้อยครับนิชาครับมือเร็วเหมือนกันก็สกายแรนเบดครับ เป็นเพลย์ที่อันตรายผมแล้วตอนนี้ไงต่อไอแบลสปากผ่านเข้าไปมาตามแมนครับผมถอยแล้วโดนเคิร์สคาวย้ำต่อเจอเลเซอร์ฉีด ไม่มี LC เหมือนขาดใจผม LC ไม่อยู่ LC ไม่ได้บายแบ็กมาช่วยเสริมก็ตายไปอีกหนึ่งฮะ ได้โดนทีมซีเคนครับตาย3ก็ตอนนี้ เดินถอยออกโดนเฮกครับผมเคว้งขวานไปเลเซอร์ฉีดนะผมบัฟให้เล่นของฝั่งนิชาผมนิชาวิ่งไคครับผมแต่ว่ารีเฟซโดดรีเฟซโดดไปเรื่อยๆครับผมติงเกอร์มือไวจะจัดนะวิช ลาตอนนี้กันต่อผมละลายไปครับลูกไปผมก็เจอชิวการครับปาดครับตามด้วยถึงด้านมาร์ชัลแบ็กชีครับ ทางฝั่งทีมซีเคนก็เข้าตามทีมเบรมไม่ได้ครับ
Radiant's top tower is under attack.
กลิมเมอร์มาเลยแล้วครับผมโดนเวฟดักหน้าไปครับ เวฟฟอร์ม2สเต็ปแล้วก็บิงหลบโอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสกิลครับ มาทำมาแมนปั๊บยาวต่อปั๊บไปครับผมแล้วตอนนี้ครับโดนชุดใหญ่ไปไม่ตายบอกแล้วแมนนะยังไงดีครับกับเธอดีชาเรียบร้อยผมดีชายืนหยัดสู้โดนเซเลนไปเสียนั่นเองจีผมแล้วก็ตอนนี้งัดเอาถึงด้านตัวของฝั่งเบก้าครีมลงจนได้ครับผมปั๊บแล้วไม่มีปั๊บไม่หวานไม่ไหวผมกดพีเคบีไปแล้วก็ถอยหรือเปล่าเป็นด้าน LC ครับเครื่องมีมูลให้รัวๆฮะ แบบไม่หยุดยั้งจริงๆครับ มาจังหวะนี้ครับดันขวาไปครับมาทำว่าแมน โดนเฮกโดนอะไรต่อหรือเปล่าโยกโยกดึงหลบครับ เปิด BKB ไปยึกยักกันอยู่ครับไอบลัสแปะลงไปครับ ถอยออกไปนู่นเลยฮะ
Dire's middle
ครีมด้านบนดันเข้ามาผมยื้อแล้วครับตอนนี้ทีมซีเคครับถ้าคุณออกมาคุณจะโดนทัฟเฟอร์
Dire's middle
นี่ครับภัยธรรมชาติไปเยือนบ้านผมให้รอไปแล้วก็ถอยครับแดบดินไซยิงใส่ด้านโฟกัสผมทางด้านดิชา
is under
ส่วนไซผมจัดการด้านสโตร์มาเองครับผมไม่มี buyback ครับตอนนี้เป็นการ defense ครับผม เป็นการ defense หมดหรือเปล่าเอ่ยทางด้านโอโฟกัสเจอช็อตการจากดิชา ดิชาผมว่าเวฟดักย้ำต่อติงเกอร์ตายผมในที่สุดป้อมปราการชุดใหญ่และทีมเปรมก็แตกพ่ายครับเหลือแค่เพียงติงเกอร์กับด้านโอของฝั่งบีบัตเตอร์ติงเกอร์ซื้อเกิดมาเลเซอร์ฉีดเวฟกระโดดยิงเลเซอร์ฉีดกดชิวการกดทุกอย่างกดทุกสิ่งไม่ไหวครับกด GG เลยแล้วกันครับผม โอ้โห เดือดจัดๆครับผม